เซรั่มหน้าใสรุ่น UltraWHITE บวก Spotless Double Booster ของแบรนด์ Eucerin รุ่นนี้ มีชื่อเสียงอย่างมากในด้านการลดเลือนรอยฝ้าแดด กระและจุดด่างดำต่างๆให้ดูจางลงอย่างเห็นผลได้ชัดเจน ด้วยสาร whitening ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Eucerin อย่างสารไทอามิดอล เทียมิดอล ที่สามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวสีเข้มได้ดีที่สุด เมื่อเทียบกับสาร whitening ชนิดอื่นๆที่ใช้กันในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของแบรนด์ทั่วไปเลยค่ะซึ่งสารไทอามิดอลนี้จะช่วยลดฝ้าแดดและจุดด่างดำได้ถึงต้นตอ ทำให้ผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้นในสองสัปดาห์แรกหลังใช้งาน เซรั่มวิตามินซีที่ผ่านการทดสอบในห้องแลบจากแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญ อุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามินนานาชนิดที่เป็นอาหารผิว ช่วยเปลี่ยนผิวหมองคล้ำและสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอให้สว่างกระจ่างใสขึ้นอีกระดับ และทำให้ผิวหน้าแลดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น นอกจากวิตามินนานาชนิดแล้วในเซรั่มยังมีส่วนผสมของสารไนแอซินามิเดที่มีคุณสมบัติช่วยปลอบประโลมผิวหน้า ลดอาการระคายเคืองรอยแดงและรอยแผลเป็นจากสิวให้หายเร็วกว่าเดิม เนื้อเซรั่มมีความเข้มข้นที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ควรรออย่างน้อย ห้า นาทีเพื่อให้เซรั่มซึมลงผิวจึงค่อยบำรุงขั้นถัดไป เซรั่มยอดนิยมจาก Kiehl's ที่ช่วยลดจุดด่างดำและรอยสิวให้จางลงอย่างได้ผลชัดเจน ด้วยการผสมผสานกันระหว่าง Activated C หรือวิตามินซีและสาร salicylic acid ที่ช่วยผลัดเซลล์เก่าอย่างอ่อนโยน ทำให้เซลล์ผิวใหม่สว่างกระจ่างใส และดูเรียบเนียนกว่าเดิมพร้อมฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำและปรับสีผิวให้กลับมาสม่ำเสมอ นอกจากนี้สารสกัดจากดอกโบตันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีในการยับยั้งการสร้างเมลานิน ป้องกันการเกิดรอยฝ้าและกระได้เป็นอย่างดี ส่วนสารสกัดจาก white birch จะทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวโดยไม่รู้สึกเหนอะหน้าค่ะ เซรั่มผสมผสานวิตามินซีเข้มข้นที่ใช้นาโนอนุพันธ์พิเศษ สาม โอ เอ ที Ascorbic Acid มีปริมาณวิตามินซีมากถึง หกสิบ เท่าเมื่อเทียบกับเซรั่มวิตามินซีทั่วไปในราคาและปริมาณที่คุ้มค่า วิตามินซีจะช่วยลดรอยฝ้ากระและจุดด่างดำให้จางลงอย่างได้ผล ด้วยคุณสมบัติที่ช่วยยับยั้งการสะสมของเมลานินใต้ชั้นผิว อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ทำให้ผิวแข็งแรงยืดหยุ่นแน่นกระชับ นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยอีกด้วย เป็นเซรั่มเนื้อเบาที่ซึมซามลงสู่ผิวได้ดี อ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิวใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะ ถึงเวลาที่ Olay White Radiance ผลิตภัณฑ์บำรุงเพื่อผิวขาวกระจ่างใสออกเซรั่มตัวใหม่ที่มีส่วนผสมของไนแอซินามิเดหรือวิตามิน บี สาม ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำงานร่วมกับวิตามิน บีก็สามารถช่วยลดเลือนจุดด่างดำพร้อมทั้งปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสจากภายในส่วนผสมอื่นๆอย่างโปรวิตามิน บี ห้า และวิตามิน อี จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นปกป้องผิวด้วยสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวเรียบเนียนรู้สึกกระชับส่วนสารเซปิตอนิกนั้นช่วยเสริมให้ผิวหน้าเปล่งปลั่งดูสุขภาพดีอย่างคนที่พักผ่อนเพียงพอทั้งยังมีเนื้อเซรั่มบางเบาซึมซาบไวด้วยค่ะ เซรั่มเพื่อผิวขาวกระจ่างใสด้วยสารสกัดจาก Whitening Complex เจ็ดชนิด อัลฟาอาบูตินและวิตามิน บี สาม จะช่วยลดเลือนรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดี ปรับผิวหมองคล้ำจากแดดและสีผิวไม่สม่ำเสมอให้กลับมาดูเปล่งปลั่งสุขภาพดีอีกทั้งยังปลอบประโลมผิวด้วยความชุ่มชื้นที่ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสเมื่อผสมผสานกับสารพาลมิติลเปปไทด์ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยก็ยิ่งช่วยให้ผิวหน้าของคุณดูอ่อนเยาว์มากขึ้น นอกจากนี้เนื้อเซรั่มยังมีความบางเบาไม่เหนอะหนะผิวสามารถใช้เป็นเซรั่มบำรุงผิวได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนค่ะ การบำรุงผิวยามค่ำคืนเป็นช่วงเวลาสำคัญเนื่องจากทุกส่วนของร่างกายอยู่ในช่วงพักผ่อนอย่างเต็มที่ เซรั่มและครีมบำรุงผิวต่างๆจะช่วยเติมอาหารให้ผิวของเราได้รับการฟื้นฟูไปด้วยนั่นเองสำหรับในเซรั่มสูตรนี้ที่มีส่วนผสมของ สิบ โปรไบโอติกช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกอย่างอ่อนโยนและเชจูโลตัสแคปซูลที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำเผยผิวกระจ่างใสดูสุขภาพดีเมื่อผสมผสานส่วนประกอบทั้งสองเข้าด้วยกันจึงได้เซรั่มที่ช่วยฟื้นฟูผิวหมองคล้ำและเหนื่อยล้าให้ดู glow เนียนนุ่มหมดปัญหาผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติดใช้เพียง สามถึงสี่ หยดทาให้ทั่วหน้าและลำคอก่อนนอน สำหรับคนที่มีงบค่อนข้างจำกัดเซรั่มตัวนี้จากแบรนด์ It's Skin ถือว่าตอบโจทย์คนที่ต้องการบำรุงผิวให้หน้ากระจ่างใสด้วยสารสกัดจากวิตามินซีและชาเขียว Camellia Sinensis Leaf Extract ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยกระชับรูขุมขน อีกทั้งยังช่วยลดการเกิดสิวได้ด้วยคุณสมบัติป้องกันผิวจากเชื้อแบคทีเรียสารโพลีกลูตามิกแอซิดในเซรั่มเองก็มีคุณสมบัติที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวและทำให้ผิวหน้ากระชับไม่หย่อนคล้อยเนื้อเซรั่มมีความบางเบาระดับหนึ่ง สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นตามด้วยมอยเจอไรเซอร์หรือครีมกันแดด สารสกัดจากเมล็ดองุ่น grape seed มีคุณสมบัติเด่นในการช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวอันเป็นสาเหตุของรอยฝ้ากระ อีกทั้งยังช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมผิวให้แข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ทำให้ผิวหน้ามีความยืดหยุ่นนอกจากสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้ว ยังมีอัลฟาอาบูตินและวิตามิน บี สาม ที่มีส่วนช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสและลดเลือนจุดด่างดำได้ ส่วนสารสกัดจากแตงกวาจะช่วยปลอบประโลมผิวพร้อมทั้งให้ความชุ่มชื้น และสาร Centella Asiatica Extract นั้นสามารถฟื้นฟูรอยไหม้จากแดด ซ่อมแซมรอยแผลเล็กๆ และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ด้วย เซรั่มบำรุงผิวที่มีคุณสมบัติลดเลือนริ้วรอย พร้อมปรับผิวให้กระจ่างใสอุดมด้วยสาร anti-aging อันได้แก่ซิน เอ เค อี สารสกัดจากพิษงู กับ เอสติล เอช อี เอ็กซ์ เอ พี อี พี ที ไอ ดี อี แปด จะทำหน้าที่เติมร่องลึกและรอยเหี่ยวย่นบริเวณรอบดวงตาและหน้าผากให้ตื้นขึ้น ทำให้ริ้วรอยดูจางลงส่วน copper peptide จะซ่อมแซมปัญหาหลุมสิวช่วยแก้รอยแผลเป็นต่างๆทำให้ผิวกลับมาเรียบเนียนดังเดิม ในเซรั่มตัวนี้มีสาร whitening ที่ได้จากอนุพันธ์วิตามินซีอะมิโตส จี โอ เอ นวัตกรรมจากญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและช่วยลดการสร้างเมลานินในเซลล์ผิว
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด